ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปก็ตามหน้าปกเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะ ก็เรื่องวันพีซฉลอง หนึ่งพัน ตอนนะทุกคนของอนิเมะนะครับ ซึ่งในอนิเมะก็จะมาถึงประมาณวันที่ ยี่สิบนะของเดือนนี้นะครับ แล้วก็ซึ่งจะมีอะไรมาให้เราลุ้นตัวละครที่จะมาหรือเปล่านะทุกคนในเกมนะครับ ก็จากที่ผมไปดูนะทุกคนก็ตู้ของโซโลนี้ก็จะหมดในวันที่ ยี่สิบสอง นะทุกคน แล้วอะไรจะมาต่อจากตู้โซโลนะทุกคน ก็ก็ความคิดผมก็อาจจะมีตัวละครพิเศษที่มาจากตัวเกมที่จะมาหักมุมเราหรือเปล่า ก็น่าคิดนะทุกคน ก็ผมก็จะขึ้นรูปมาให้ดูนะทุกคนตามรูปนะของอนิเมะนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีตัวอะไรมาหรือเปล่านะครับ ในรูปนะทุกคน ก็ความคิดผมก็อาจจะมาเป็นพวกเซตวาโนะนะครับ ก็อาจจะเป็นยามาโตะก็ได้นะทุกคนหรือเปล่า ซึ่งทางทวิตก็ได้ spoil มาว่ายามาโตะจะมานะครับ ตาม list นะทุกคนของตัวละครนะครับ ในภาควาโนะนะครับ ก็ของเกมนะทุกคน ซึ่งถ้าตัวแรกก็เป็นไคโดนะทุกคน ก็ไคโดน่าจะตัดออกไปนะทุกคน ก็น่าจะเป็น อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วมาดูตัวละครอื่นนะครับทุกคน ก็จะมียามาโตะนะครับ ก็มีควีน แล้วก็มีแจ็ค แล้วก็มีคันจูโร่ แล้วก็อิโชนะทุกคน แล้วก็มีซันจินะครับ แล้วก็มันโก้นะครับทุกคน ก็มี ก็มีเจ็ดตัวละครนะทุกคน ถ้ามันก็จะมีเหลือเศษนะทุกคน เศษหนึ่งตัวก็ตามความคิดผมก็ยามาโตะอาจจะมาเซอร์ไพรส์เราก็ได้นะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นตู้ legend ก็เป็นตู้ legend ก็เป็นคู่นะทุกคน ก็เป็นหกตัวนะทุกคน ก็สามเดือนนะสมมุตินะ ก็เหลือหนึ่งตัวก็อาจจะเป็นยามาโตะก็ได้นะครับ ความคิดผมนะ ก็มีประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งที่ผมจะมาสรุปก็วันที่ยี่สิบสองนี้จะมีตู้อะไรมาก็รอลุ้นกันเลยนะทุกคน ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ก็ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน